บริษัทของโมดเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ ตอนเริ่มแรกเนี่ยไอเดียของเราเนี่ยเป็นไอเดียหนึ่งแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ trust ใน คนอื่นเยอะแยะมากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยปรับไอเดียของตัวเองไปเป็นเริ่มต้นง่ายๆ อย่างเช่นพาคนที่ต้องการเป็นงานคอนเสิร์ตแต่หารถกลับบ้านไม่ได้ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เวลาที่เราเข้าไปในเว็บของผมเนี่ยก็คือเข้าไปที่เว็บ loops event dot com จากนั้นก็คือกดจองรถสำรองที่นั่งกลับบ้านได้เลย เลือกเส้นทางที่อยากได้ เฮ้ยแล้วแล้วแล้วรถตู้มันดีกว่ารถประเภทอื่นยังไง มันดีกว่ารถเมล์เหรอ ถ้าสมมติเราไปใช้รถใหญ่เลยแบบรถทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ย ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะคุ้มทุนช้า หนึ่งเนาะเราเป็นเด็ก เราไม่มีเงินเก็บมากมายหรอก เราจะมาทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเนี่ย เฮ้ย แล้วคำถามคือ เอาเงินจากไหนอะ
สวัสดีครับ ผมกมลวัฒน์ตุลยสุวรรณนะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม StartupThailand League นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่า journey ของการเป็น Startup ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมโมส อิทธิกรนะครับ โมสเป็น co-founder ของบริษัท Loops Reserve Your Ride นะครับ จริงๆ บริษัทของโมสเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครครับผม ซึ่งตัวนี้จริงๆเป็นโปรเจกต์ที่โมสกับเพื่อนๆเนี่ยอยากจะทำกันมาตั้งแต่ตอนเรียนปีสี่แล้ว แต่ว่าเพิ่งมาเป็นรูปเป็นร่างได้จริงๆเนี่ยก็หลังจากเรียนจบประมาณได้สองปีครับผม
อย่างนี้ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่คุณโมสบอกเนี่ยในเรื่องของการช่วยเหลือแก้ไขเกี่ยวกับรถสาธารณะเนี่ยมันมีขั้นตอนการใช้ยังไงฮะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าการแก้ปัญหารถโดยสารสาธารณะเนี่ยมันทำได้หลายวิธีถูกไหมครับ มันได้หลากหลายมากๆเลย เดี๋ยวขอเล่าตรงนี้ก่อนก็คือตอนเริ่มแรกเนี่ยไอเดียของเราเนี่ยเป็นไอเดียหนึ่งซึ่งตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเราจะทำเป็น carpooling platform คือทางเดียวกันไปด้วยกันเนี่ยแหละ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะช่วยในการแก้ปัญหาพื้นที่ที่เหลือบนรถของแต่ละคนได้ทำให้รถบนท้องถนนน้อยลง แต่ว่าพอไปไปมาๆเนี่ยเรา กลับไปเจอว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ trust ใน คนอื่นเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ไม่ได้กล้าไปขึ้นรถของคนอื่น คนแปลกหน้า หรือว่าโดยส่วนตัวถ้าสมมติเรามีรถเองเนี่ยก็ไม่น่าไม่กล้าให้คนแปลกหน้าขึ้นมาบนรถเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยปรับไอเดียของตัวเองไปเป็น เริ่มต้นง่ายๆ อย่างเช่น พาคนที่ต้องการเป็นงานคอนเสิร์ตแต่หารถกลับบ้านไม่ได้ เริ่มง่ายๆแบบนี้ก่อน ซึ่งตัวนี้เป็นตัวแพลตฟอร์มที่เริ่มต้นของผมขึ้นมา วิธีการใช้งานก็ง่ายมากครับ เวลาที่เราเข้าไปในเว็บของผมเนี่ยก็คือเข้าไปที่เว็บ loops event dot com จากนั้นเราก็เลือก งานคอนเสิร์ตที่ต้องการ จากนั้นก็คือกดจองรถสำรองที่นั่งกลับบ้านได้เลย เลือกเส้นทางที่อยากได้ เช่น ผมจะไปงานคอนเสิร์ตวันเสาร์ ก็เลือกงานคอนเสิร์ตวันเสาร์ จากนั้นก็เลือกสถานที่ที่ต้องการกลับไป เช่นอนุสาวรีย์หมอชิตอะไรประมาณนี้ครับ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจองรถกลับบ้านได้ หมายความว่าตอนเลิกงานคอนเสิร์ตออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องมารอหารถแล้ว คุณก็เดินตรงไปที่รถขึ้นรถกลับบ้านได้เลยครับ
รถคันนั้นเนี่ยเป็นรถของใครคุณโมส
จริงๆรถตรงนี้เป็นรถสาธารณะที่เราดีลมาครับ หมายความว่าปกติทางแทนที่คุณจะไป เอ่อรอรถสาธารณะที่ตามหน้าฮอลล์คอนเสิร์ตใช่ไหมครับเขาจะจอดจอดจอดรอไว้แล้วก็โบกโบกเรียกรถเนี่ยก็ไม่ต้องละ เราก็จะจัดไว้เฉพาะเลยว่าโอเครถคันนี้รถจองนะ
พูดง่ายๆก็คือผมไม่ต้องออกมายืนรอคิวผมไม่ต้องออกมาหารถแต่ผมวางแผนด้วยการเปิดแพลตฟอร์มของคุณโมสแล้วผมก็จองรถไปเลยแล้วเดี๋ยวออกไปปุ๊บเราก็จะเจอรถสาธารณะที่ทาง สถานที่เขามีอยู่แล้วจัดเตรียมให้หรือว่าบริเวณแถวนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆของเราถ้าสมมติเป็นที่เมืองทองเนี่ยก็จะจะมีที่จอดรถของตัวเองแยกต่างหากเป็นสัดส่วนชัดเจนเลยว่าโอเคตรงนี้คือรถที่จองไว้ของ Loops นะครับแยกต่างหากจากรถอื่นๆเพื่อจะเอ่อเพื่อที่จะได้ไม่หลงกัน
แล้วคำว่ารถสาธารณะของคุณโมสนี่มีประเภทรถไหมรถสองแถวรถแท็กซี่รถเมล์รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ของมดโดยส่วนใหญ่ที่ใช้ในระบบของมดนะครับจะเป็นรถตู้สาธารณะจะเป็นส่วนใหญ่มากกว่า คือมดมองอย่างนี้ครับมดมองว่ารถตู้สาธารณะเนี่ยมันเป็นรถสาธารณะที่เกือบๆที่จะเล็กที่สุด ที่พอจะที่มดพอจะมองเป็นรถสาธารณะได้แหละ คำว่ารถสาธารณะของมดคือรถที่หลายๆคนสามารถนั่งไปพร้อมๆกันได้ใช่ไหมครับถ้าเล็กกว่ารถตู้เนี่ยมันก็อาจจะมาเป็นแท็กซี่แล้วซึ่งมดรู้สึกว่ามันไม่ได้เหมาะที่จะเอามาทำเป็นรถสาธารณะเท่าไหร่ มดก็เลยเริ่มที่รถตู้ก่อน ที่ถามว่าเฮ้ยแล้วแล้วแล้วรถตู้มันดีกว่ารถประเภทอื่นยังไงมันดีกว่ารถเมล์เหรอนี่นั่น คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆระบบของมดเนี่ยเราเราสร้างขึ้นมาเนี่ยเราเราก็ต้องการ test ระบบเนาะเราเราก็อยากให้คนมาใช้งานได้ค่อนข้างเร็ว ถ้าสมมติเราไปใช้รถใหญ่เลยแบบรถทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยเราจะดึงคนเข้าระบบได้ช้า ตอนตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะคุ้มทุนช้ามดก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นรถตู้สาธารณะก่อนแล้วก็ยังใช้จนจนถึงทุกวันนี้ครับลูกค้าก็ happy เพราะว่า ด้วยความที่รถตู้ทุกคนมันได้นั่งเนาะ ถ้าสมมติใช้รถทัวร์รถบัสรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีคนยืนบ้างอะไรบ้างเขาก็จะไม่ค่อยโอเคกัน
คุณโมสครับวันนี้คุณโมสเป็นสตาร์ทอัพแล้วนะคุณโมสก่อนที่จะมาเป็นสตาร์ทอัพวันนี้เนี่ยคุณโมสมีเหตุผลหรือว่าแรงบันดาลใจในการที่อยากเป็นสตาร์ทอัพไหมครับเล่าให้ฟังหน่อย
จริงๆโมดอะครับเป็นคนที่เรียนจบมาแล้วเริ่มทำธุรกิจเลยเนาะต้องบอกก่อนว่าโมดเรียนวิศวะมา ทีนี้คือเป้าหมายของโมดตอนเรียนวิศวะเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าอยากทำงานเป็นวิศวกรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่โมดเนี่ยโมดชอบเรื่องการประดิษฐ์ทำนู่นทำนี่ต่างๆแต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วงานเนื้องานในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีเนื้องานที่ที่เหมาะสมกับงานที่โมดอยากทำมากขนาดนั้น ทีนี้เอ๊ะพอพอไปปีสี่เนี่ย โมดไปเจอโครงการหนึ่งของจุฬาที่เรียกว่าจาก ซี ยู Innovation Hub ซึ่งตรงนี้ทำให้เราเริ่มเริ่มรู้จักคำว่า สตาร์ทอัพ ครั้งแรก ถามว่าทำไมเราถึงอินกับคำว่า สตาร์ทอัพ เพราะว่าณตอนนั้นเนี่ย การทำธุรกิจในหัวของเราเนี่ยมันก็จะมีแบบเปิดร้านกาแฟเปิดร้านขายอาหาร ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ค่อยได้มี passion กับการทำอะไรแบบนั้นเท่าไหร่เลย แต่พอเราได้ยินคำว่า สตาร์ทอัพ ที่ทาง ซี ยู Innovation Hub บอกเราเนี่ยคือเราทำธุรกิจที่พยายามจะแก้ปัญหาคนในสังคมไปพร้อมๆกันด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย การทำธุรกิจแบบนี้มันน่าสนใจมากเลย เราสามารถทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจจริงๆได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามา พร้อมๆกับการที่เราสามารถแก้ปัญหาให้กับคนในสังคมไปด้วยมดอินกับคำที่ว่าธุรกิจสตาร์ทอัพที่ดีมันคือการหยิบปัญหาของคนในสังคมสักอย่างหนึ่งขึ้นมาแก้ไข ซึ่งตรงนี้เป็นตัวที่มดรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจอ่ะ มันดูมีอะไรที่ที่ดีกว่าที่เยอะกว่าธุรกิจปกติที่เราสามารถทำได้มดเลยอินกับคำว่าการทำธุรกิจสตาร์ทอัพของเราเนี่ยคือการหยิบปัญหาขึ้นมาแก้ เพื่อมีผลประโยชน์ให้ user ของเราเป็นสำคัญมดอินตรงนั้นครับ
ย้อนกลับไปคุณโมสก่อนที่คุณโมสจะเข้าแข่งขันใน StartupThailand League เนี่ย คุณโมสจำได้ไหมว่าตอนนั้นโอ้โหกว่าจะหาเพื่อนร่วมทีมกว่าจะหาคนที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันมารวมถึงการฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ยเออเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
จริงๆ สามสี่ ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าทีมโมดเนี่ยไม่ใช่ทีมในปัจจุบันแล้วนะ คือจริงๆนะตอนนั้นเนี่ยโมดจำได้ว่าโมดก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจกับคำว่าสตาร์ทอัพอย่างที่เล่าไปในตอนแรกใช่ไหมครับ เราก็เลยลองไปเล่าๆให้เพื่อนๆฟังว่าเฮ้ยโอเคเรามีไอเดียประมาณนี้อยากทำประมาณนี้ชวนชวนเพื่อนๆในคณะกันมา มาลองทำดู แต่ทีนี้พอมันมีปัญหาตรงที่พอเราเริ่มเริ่มทำด้วยความที่เราเป็นเด็กเนาะเป็นเด็กมหาลัย เราก็จะไม่ได้มี เรียกว่ายังไงดี foundation ในการทำธุรกิจที่แข็งแรงมากขนาดนั้นด้วยความที่เราเป็นเรียนวิศวะมาด้วยเราไม่ได้เรียนด้านการทำธุรกิจมาโดยตรง เพราะฉะนั้นหมายความว่า ไอ้ธุรกิจที่เราคิดไว้ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ success หรอกหมายความว่าทีมเนี่ยก็หายหายกันไป ซึ่งจริงๆแล้ว ทีมของโมดเนี่ยทีมเริ่มต้นเลยเนี่ยไม่ได้หายากมากเพราะว่าทางจุฬาเนี่ยมีโครงการ ที่รวมคนที่สนใจด้านนี้มาด้วยกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทีมแรกเนี่ยหาไม่ยาก แต่ประเด็นคือทีมแรกเนี่ยพอเราหาแล้วตอนตั้งทีมขึ้นมาแล้วทำไปสักพักหนึ่งเฮ้ยมันไปต่อไม่ได้ แล้วก็แยกย้ายกันไป no hard feeling ก็คือแค่แยกย้ายกันไปเพราะว่ามันทำอะไรต่อไม่ได้ ทีนี้พอโมได้ไอเดียใหม่มาอยากทำใหม่ก็เริ่มหาคนใหม่ๆทีนี้โมก็เริ่มสนใจในเรื่องของความเป็นจริงมากขึ้นแล้วครับทีนี้เราก็ไม่ได้จะชวนเพื่อนๆที่อยู่รอบๆมาแล้วเราเริ่มสนใจ skill มากกว่าคนที่อยู่รอบๆตัวอย่างเช่นโมดเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไอเดียที่โมดอยากทำใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันต้องใช้เทคโนโลยีมันต้องทำเป็นเว็บไซต์ต้องทำเป็นแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นคนที่โมจะหาขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเป็น developer เป็นโปรแกรมเมอร์ อ่าก็จะไม่ใช่แบบเพื่อนๆรอบๆตัวที่เป็น general ปกติแล้วจะไม่ใช่เพื่อนๆที่เรียนวิศวะด้วยกันคือโมเรียนวิศวะไฟฟ้าทำเว็บเองไม่เป็นเนาะ โมก็จะไปหาเพื่อนที่เรียนภาควิศวะคอม ซึ่งก็ไปได้เพื่อนมาสองคน ที่เรียนวิศวะคอมขึ้นมาช่วยทำงานครับจริงๆต้องบอกว่าเพื่อนสองคนนี้ไม่เรียนมอเดียวกันด้วยนะแต่ว่าเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่มต้น แล้วก็มาช่วยกันทำงานตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนะครับเป็นทีมในปัจจุบันของโมดเลยมีกรกับนัท
พอมาวันนี้มันได้เริ่มต้นเป็นธุรกิจจริงๆแล้วคุณโมสเป็นเหมือนกับ ซี อี โอ แล้วเป็น Founder แล้ววันนี้ธุรกิจจริงๆเนี่ยอุปสรรคต่างๆในการทำบริษัทในการหาทุนในการพัฒนา Product เนี่ยคุณโมสมันมีเส้นทางยังไงบ้างครับ
คือ จริงๆเนี่ยถ้าสมมติเอาปัญหาแรกที่โมเจอก่อนเลยปัญหาแรกตั้งแต่ที่คิดจะเริ่มทำธุรกิจเลยนะครับก็คือหนึ่งเนาะเราเป็นเด็ก เราไม่มีเงินเก็บมากมายหรอกเราจะมาทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเนี่ยเฮ้ยแล้วคำถามคือ เอาเงินจากไหนอะ บ้านเราก็ไม่ได้รวยมากเราจะเอาเงินที่ไหนมาทำธุรกิจซึ่งจากเริ่มแรกเนี่ยโมก็ได้รู้จักกับ เอ็น ไอ เอ ผ่านทางโครงการของจุฬาเนี่ยแหละโมจำได้เลยว่าเงินก้อนแรกของโมเนี่ยได้มาจากโครงการ Startup League Thailand Startup League ซึ่งตอนนั้นได้มาแสนหนึ่ง จากนั้นพอเราเริ่มรู้จัก เอ็น ไอ เอ เนี่ยเราก็เริ่มศึกษามากขึ้นเรื่อยๆเฮ้ยแล้วจริงๆโครงการเขามีอะไรบ้าง อย่างตอนนั้นเนี่ยผมก็เริ่มศึกษาจนไปเจอตัวที่เป็นแปลงนวัตกรรมเป็นทุนของ เอ็น ไอ เอ มีเงินทุน หนึ่งล้านห้าแสนบาทให้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโมก็ยังกังวลอยู่เนาะว่าแบบว่าเฮ้ยเราเราไม่มีอะไรเลยจะไปขอเขา เขาจะให้หรือเปล่า โมก็เลยเริ่มต้นจากการที่โมไปทำธุรกิจเองก่อน โดยที่เริ่มจากการทำ เอ็ม วี พี ง่ายๆ หาลูกค้าเข้ามาก่อนให้เขาพอมองเห็นว่าโอเค ธุรกิจที่เราจะขอไป นวัตกรรมที่เราจะขอ เอ็น ไอ เอ ไปเนี่ยเฮ้ยมันมีคนใช้มีความต้องการจริงๆนะ ซึ่งโมรู้สึกว่าตรงนี้สำคัญ คือ แน่นอนว่าไอเดียของทุกคนนะครับ มันมันมีความ brilliant มันมีความแบบดีของตัวเองอยู่แล้วแหละ แต่คำถามคือแล้วนวัตกรรมที่คุณคิดไอเดียที่คุณคิดออกมาเนี่ยมัน execute มาบนโลกของความเป็นจริงได้หรือเปล่า คือตัวมดเองอะ concern ตรงนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าก่อนที่มดจะไปขอทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมดจะ test มดจะมีการหาลูกค้ามาให้ทางฝั่งคนที่ให้ทุนมดเนี่ยเห็นก่อนว่าโอเค เงินที่คุณลงกับเราอ่ะมันเอาไปใช้ได้จริงๆนะ มันใช้ต่อได้แก้ปัญหาคนได้จริงๆนะ ไม่ใช่แค่ลงเงินมาทำระบบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทิ้งค้างไว้อย่างนั้น ตรงนี้คือส่วนที่มด concern ในเรื่องของการขอทุนในส่วนของมดเองด้วย เพราะมดรู้สึกว่าเงินที่เอามามันต้องเอาไป execute อะไรบางอย่างออกมาได้จริงๆ อย่างตอนนั้นมดจำได้เลยว่ามดทำธุรกิจไปประมาณปีนึงมั้งครับ น่าจะประมาณปีนึงพอเริ่มเห็นลูกค้าเข้ามาแล้ว เริ่มมีเว็บไซต์คร่าวๆขึ้นมาแล้ว มดก็ค่อยเริ่มไปขอทุนจาก เอ็น ไอ เอ
ก็คือคุณโมสจะ concern และก็ห่วงมากเลยในเรื่องของการแก้ pain point รวมไปถึงทุกอย่างมันต้องใช้ได้จริง มันไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ ผมพูดถูกไหม
ถูกต้องครับ
คุณโมสแล้วพูดถึงเรื่องความท้าทายบ้างดีกว่า เป้าหมายที่คุณโมสวางไว้เนี่ย คุณโมสอยากไปที่ goal แบบไหนครับ
จริงๆของ Loops เองนะครับ คือโมดอะมองว่าโมดอยากให้ Loops เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างระบบขนส่งสาธารณะใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งที่ซ้อนทับลงไปในระบบขนส่งสาธารณะปัจจุบัน คือถ้าสมมติสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าในกรุงเทพมหานครเองเนี่ย <coughs> ระบบขนส่งสาธารณะก็ยังไม่ได้ดีมาก ขอใช้คำนี้แล้วกัน มันก็จะมีบางพื้นที่มีบางเส้นทางที่คนต้องการใช้รถโดยสาร แต่ว่ารถไม่สามารถเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นมดเลยมองว่า Loops เนี่ยสามารถเป็นระบบขนส่งสาธารณะอีกแบบหนึ่งที่วางทับลงมาในกรุงเทพ และทำให้ระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมัน complete มากขึ้น คนมีตัวเลือกในการเดินทางเยอะขึ้น กระจายขึ้นครอบคลุมทั้งกรุงเทพ ก็เป็นระบบที่วางซ้อนเข้าไปในระบบหลักเพื่อให้ระบบทั้งหมดเนี่ยมัน complete สมบูรณ์ได้ครับ
เป็นระบบที่เข้าไปเสริมแล้วก็ทำให้ทุกคนมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้นผมพูดถูกไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้น้องๆหลายๆท่านน่าจะชมคุณโมสอยู่นะครับแล้วก็รวมไปถึงหลายๆท่านผมเชื่อว่าเขามีความฝันแล้วก็มีไอเดียคุณโมสมีคำแนะนำจะฝากอะไรถึงรุ่นน้องสตาร์ทอัพในอนาคตไหม
อยากให้ทุกคนครับลงมือทำจริงๆ คือบางคนเนี่ยอย่างตัวมดเองเนี่ยมดรู้สึกว่าเราติดอยู่กับ idea stage ความคิดที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยนานมากๆ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เป็นแบบคล้ายๆ jumping board ของมดเลยเนี่ยคือการลองลงมือทำกระโดดลงไปจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติ อยากที่ครับจะเข้ามาทำสตาร์ทอัพครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยากให้คุณลองลงมือทำก่อน จะ fail ไม่เป็นไร อย่างสตาร์ทอัพของเราเราเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าการ fail เนี่ยไม่ใช่เรื่องแย่เลย ทุกครั้งที่เรา fail เนี่ยเราจะสามารถเรียนรู้อะไรบางอย่างจาก fail การ fail ครั้งนั้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นอยากให้ลองลงมือทำก่อนครับ ไม่ต้องกลัวความผิดพลาด ถ้าเราอยากทำอะไรทำเลย ผิดพลาดไปแก้ไข ลองทำใหม่ทำซ้ำแล้วมันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้เอง ผมเชื่อว่าในหลังๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็น ไอ เอ หรือองค์กรอื่นๆต่างๆทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยยินดีสนับสนุนทุกคนอยู่แล้ว ที่จะมาทำสตาร์ทอัพ เพราะฉะนั้นขอแค่คุณกล้าลงมือทำคุณพร้อมที่จะกระโดดไปพร้อมๆกับไอเดียของคุณจริงๆอ่ะ ผมว่ามันไปได้ไกลครับ
ย้อนกลับไปในเรื่องของตอนที่คุณโมสแข่ง Startup Thailand League อยากให้เล่าให้กับ ผู้ชมฟังน้องๆฟังหน่อยว่า วันนั้นเนี่ยคุณโมสจำได้ไหมว่าประสบการณ์ความประทับใจหรือรวมไปถึง connection ความสัมพันธ์ต่างๆที่คุณโมสได้รับเนี่ยเออมันเป็นยังไงบ้างฮะเล่าให้ฟังหน่อย
เอ่อเรื่องที่โมด รู้สึกว่า happy ที่สุดของการไปแข่งงานสตาร์ทอัพ ที่ที่จัดขึ้นโดย เอ็น ไอ เอ ครับ อย่างแรกคือ connection ต่างๆ จากทั้งทางภาครัฐและเอกชนเนาะคือจริงๆก็จะเจอ partner เราจะเจอพี่ๆที่ เอ็น ไอ เอ เนี่ยคอยมา grooming เราต่างๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกคือโมดจบวิศวะไฟฟ้ามาโมดไม่ได้มีพื้นฐานความรู้ด้านธุรกิจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่มีคนมา grooming ให้เราเนี่ยก็จะช่วยให้เรามี skill ที่พร้อมสำหรับ การทำธุรกิจมากขึ้น อย่างน้อยก็ระดับหนึ่ง ทีนี้นอกจากนี้แล้วเนี่ยการที่เรามีไปประกวดเวทีต่างๆ ของ เอ็น ไอ เอ เนี่ยก็ทำให้เรา มี exposure กับคนรอบๆเยอะขึ้น ต้องบอกว่า partner ของโมดที่ได้ที่จอดรถที่ Impact อะไรต่างๆเนี่ยก็มาจากมีคนไปเห็นโมดแข่งขัน ที่งานของ เอ็น ไอ เอ เหมือนกัน จากนั้นก็มา offer ว่าเฮ้ย สามารถทำงานด้วยกันได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น exposure ที่ที่สำคัญเหมือนกัน บางคนเนี่ยจะรู้สึกว่าการที่เราไป present งานของตัวเอง ให้คนอื่นรู้ๆเนี่ยเฮ้ยอาจจะเป็นการกังวลว่า จะโดน copy ไปหรือเปล่าโน่นนี่นั่น แต่จริงๆไม่เลยผมมองว่าสมัยนี้ครับทุกอย่างมันเข้าถึงกันหมด การที่คุณกล้า เผยตัวเองออกมา มันเป็นการรับ opportunity ต่างๆ เข้ามาคุณด้วย เพราะฉะนั้นที่ผมเอ่อ happy กับ เอ็น ไอ เอ เนี่ยมีทั้งสองอย่างเลยทั้งภายใน คือการ grooming การปูพื้นฐานของ founder ให้พร้อมสำหรับการทำธุรกิจจากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลย การ expose ไอเดียของเราออกไปเพื่อให้ตัวเราพร้อมที่จะเจอ partner เจอส่วนต่างๆ เยอะขึ้น ผมมองว่าทั้งสองส่วนเป็นส่วนที่ดีมากๆครับ
ครับ สุดท้ายแล้วครับคุณโมส มีอะไรจะพูดถึงหรือว่าขอบคุณทางสถาบันนวัตกรรมแห่งชาติ เอ็น ไอ เอ ไหมครับ เชิญเลยครับ
ต้องบอกเลยครับว่าจริงๆ คือถ้าไม่มี เอ็น ไอ เอ อ่ะคือโมดไม่รู้จริงๆนะว่า Loops เนี่ยจะมาถึงตรงนี้ได้ยังไง จากคนที่เด็กที่แบบไม่เคยทำธุรกิจเลย ทำจนแบบมาถึงณปัจจุบันนี้ได้โมเลี้ยงธุรกิจเลี้ยงบริษัทของตัวเองมาสามปีได้โดยที่ไม่ได้คิดว่าแบบจะปิดเร็วๆนี้นะ อีกปีสองปีสามปีก็ยังจะเปิดอยู่ผมรู้สึกว่ามันเป็นก้าวที่สำคัญมากเลยสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ได้เจอ เรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีแล้วกันที่คอยมาพยุงเราเดินไปทีละก้าวทีละก้าวมีทั้งเงินทุนให้มีทั้งความรู้ให้มีหลายๆอย่างพร้อมให้แค่เราขยับตัวเองไปหาเขา โมเลยรู้สึกว่า สถาบันอย่าง เอ็น ไอ เอ อ่ะคือสิ่งที่เด็กๆหลายๆคนที่มีความฝัน ต้องมาหา และต้องการที่จะเจอเพื่อเดินไปพร้อมๆกัน ผมรู้สึกว่า เอ็น ไอ เอ ไม่ใช่แค่คนที่ให้ความรู้หรือ exposure หรืออะไรต่างๆที่เราพูดมาอย่างเดียวแต่เป็นคนที่ค่อยๆจูงมือเราเข้าหาความฝันของเราทีละก้าวด้วยเหมือนกันผมอยากขอบคุณ เอ็น ไอ เอ ในด้านนั้นครับ แต่แต่อย่างที่บอกคือ น้องๆแต่ละคนน่ะมดอยากให้เข้ามาหา เอ็น ไอ เอ แล้วก็ลองขยับแล้วก็ลองเดินไปก้าวไปหาความฝันของตัวเองพร้อมๆกันอยากให้เจอ experience แบบที่โมเจอว่าโอเค เราสามารถเดินตามความฝันของตัวเองได้ในแบบไหนได้ไหนไปกับ เอ็น ไอ เอ ได้บ้างครับ
และนี่ครับคือหนึ่งในผู้เคยเข้าร่วมกิจกรรม Startup Thailand League นะครับ แล้วก็ผ่านเวทีมาอย่างโชคโชนแล้วนะครับ ยังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับ รวมไปถึงเชียร์ให้ Product หรือว่าผลิตภัณฑ์บริการของคุณโมสเนี่ยได้ก้าวเข้าไปสู่ระดับโลกด้วยนะฮะ วันนี้ขอบคุณคุณโมสมากครับ
ขอบคุณครับ